อยู่
เออ
อ้าวหนูนางงามจะเล่าอะไรคะ
แล้วอันนี้เป็นเรื่องราวดีๆดีกว่า ไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะทีมนักวิจัยไทยของเรานะคะ
ครับ
เก่งมาก
อืม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิง รัตติรส คนคนการถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ หรือว่าดรออย นี่ท่านนี้
อ่า
นี่ เป็นนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชศาสตร์สมุนไพรค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ เธอได้ส่งผลงานของเธอเข้าประกวด แล้วก็น่าจะได้รับรางวัลนะคะ ชื่อผลิตภัณฑ์ก็คือการเพิ่มการละลายน้ำและการดูดซึมของสมุนไพรสำหรับการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ โดยที่เธอเนี่ยได้นำเอากระชายขาว ฟ้าทลายโจร ขมิ้นชัน พลูคาว
อืม
มะขามป้อมแล้วพบว่ามีฤทธิ์ในการต่อต้านไวรัสโควิด
ครับ
สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี อันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนว่า เวลาที่เขาส่งพวกงานวิจัยแบบนี้นะคะ
ครับ
จะอยู่ในห้องปฏิบัติการและอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรเป็น
อืม ถาดเพาะเชื้อ
เออ
อืม
คือคือมันจะเป็นอยู่ในปัจจัยที่เขาจำกัด
ครับอืม
อืม
มันไม่ใช่ว่าสามารถที่จะตอนนี้ก็คือกินได้เลยหรือว่า อุ๊ย ทุกคนไปเราไปเอาทุกอย่างกระชายเข้ามารวมกันยำกินแล้วเราก็ต่อต้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ อันนี้คือเหมือนกับว่าอยู่ภายใต้ข้อจำกัดว่าในสภาวะอากาศแบบนี้ในภาวะแบบนี้เชื้ออยู่ในเพาะแบบนี้แล้วเอาตัวเนี้ยพวกเนี้ยใส่ลงไปดูซิ
อืม อืม เออ แต่เชื้อไม่โต
ว่าเออ
อืม
ว่าพอเพิ่มการละลายน้ำลงไปแล้วมีการดูดซึมของเชื้อเนี่ยมันไปฆ่าเชื้อได้ไหมอะไรประมาณนี้
อืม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 
อยู่ในห้องเหมือนกับเป็นงานวิจัย
ห้องทดลองนั่นแหละอืม
จ้ะแลบ
เออแต่เขาก็ได้รางวัลมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาตรงนี้ไปต่อยอดอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ เออใช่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 ก็
อืม
เก่งจังเลยอ่ะ
เออเป็นเรื่องดีๆไง
อยากให้พ่อแม่ภูมิใจเราแบบนี้บ้างอ่ะ คืออย่าว่าแต่ถึงเรื่องขนาดนี้เลย
ไม่ทัน
ตอนเรียนเรื่องประกวดมารยาทอะไรก็ไม่เข้าร่วมได้เลย
แต่จริง